ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้มีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวให้บริการตรวจสุขภาพประชาชนในพื้นที่อำเภอกะทู้นะครับซึ่งก็มีผู้ที่ได้รับบริการด้านสาธารณสุขและบริการด้านอื่นๆกว่า 300 คนครับ ที่วัดสุวรรณคีรีวงศ์อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตในฐานะประธานกรรมการพอสวจังหวัดภูเก็ตได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดภูเก็ตครั้งที่ 2/2567 ซึ่งปีงบประมาณ 2567 มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดทำแผนออกหน่วยปฏิบัติ แพทย์เคลื่อนที่พอสวทั้งสิ้น 9 ครั้งเพื่อให้การช่วยเหลือในการรักษาโรคป้องกันโรคส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในหมู่บ้านชุมชนโดยมีการจัดบริการให้กับประชาชนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ซึ่งได้มีผู้ป่วยเข้าขออภัยครับซึ่งได้มีผู้รับบริการด้านต่างๆนะครับจำนวนทั้งสิ้น 396 คนครับ
จากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและคณะได้เดินทางไปยังซอยใส่น้ำเย็น1ตำบลป่าตองอำเภอกะทู้เพื่อเยี่ยมบ้านของผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุทั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตชมรมแม่บ้านสาธารณสุขในการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับกิจกรรมเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดพอสวลำดับที่ 44 ของประเทศตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 เป็นต้นมา รวมระยะเวลา 48 ปีครับ